ตื่นเต้นมากเลยอ่ะร้องไงดีอ่ะ ใกล้จะหมดเวลาของความสุขของพวกเราแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเพลงสุดท้ายปลดปล่อยอย่างเต็มที่เสียงกรี๊ดมีเท่าไหร่ใส่ไม้หมดไหนขอเทสก่อนรอบที่หนึ่งมา ยังไม่พอเลย เสียงกรี๊ดมา ถ้าถูกใจ กดหนึ่งอย่างนะ ไม่มา ร้อนร้อน อะไรครับ มันอึดอัดเพลงต่อไปจะเต้นแรงนะ พร้อมไหม พร้อมไหมฮะ ไหนๆก็พร้อมแล้วผมขอเตรียมตัวให้พร้อมอย่างจริงจังสักทีนานๆจะ ได้ขึ้นเวทีนะช่วงนี้เพราะว่าติดถ่ายละครนะฮะ ฝากด้วยพรุ่งนี้อย่าลืม จุนซานลูกครึ่งไทยเกาหลัง ขอบคุณครับ ลูกโอ้ยยืนสิครับหลบก่อน โอ้โห หนูอายุเท่าไหร่คะ เดินมาบอกพี่ว่าขอปลดอีกเม็ดหนึ่ง รอบนี้อ๋อขอบคุณครับผมขอบคุณครับ รอบนี้พี่จะไม่ปลดให้นะเพราะน้องไม่ได้บอกว่าปลดล่างหรือปลดบนนะฮะ พอดีกางเกงพี่ก็มีกระดุมเหมือนกันครับผม ทำการบ้านมาให้พร้อมแล้วเจอกันคราวหน้านะ เอาเป็นว่าขอเสียงแล้วไปสนุกกับเพลงนี้ดีกว่าเสียงมา Music มา ไม่ได้รู้อะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่า สิ่งที่ทำได้สุดท้ายแล้วฉันไม่รู้อะไรที่นั้นเธอก็พบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอนะ คืนนี้เธออาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่ที่ฉันอาจจะฝันอยู่แต่ยังไม่รู้จะถามใครดีคืนนี้ บอกหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอได้พูดคุยก่อน Just wanna be with you all night ที่ไม่ได้คืนที่สองฉันก็พอจะทำคืนนี้ของเรา สักครั้งนะสุดหมดรอเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามช่วยร้องหน่อยได้ไหม ก็ยังไม่รู้นะแต่จะถามเธอว่ายังไง อยากได้กี่ครั้งนะฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมเสียงยังดังไม่พอเลยนะ สาวๆ ขอยกมือขึ้นมาปรบมือไปพร้อมกันหน่อยเร็ว เฮ้เฮ้ตบมือมาเยี่ยมมากเสียงด้วย อยากฟังอีกครั้งแล้วก่อนหมดคืนเสียงไม่ดังไม่เต้นเลยนะ เสียงดังไม่เต้นเท่าไหร่นะ ดังเนี่ย ขอบคุณครับขอเสียงให้พี่แดนเซอร์ผมด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยมีทิชชู่ไหมอ่ะ มีทิชชู่ไหม ว่า อ๋อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะไดย่าตาเธอเป็นตาผู้ดีแน่เลย ต่อไปฉัน
เดี๋ยวนะฮะคนไหนคือยาย่าครับ
คนนี้ชื่อไดย่าไม่ใช่ย่า
อ๋อ อ๋อ
ไดย่า
ตาย่า
ไดย่า
อะไรนะ อ๋อโทษทีครับผมได้ยินผิด
เฮ้ย เขาชื่อในวงการชื่อไดย่า ไดย่านะวันนี้กลับบ้านถูกไหมไดย่า
ครับ
โดนไปเต็มเต็มค่ะ โดนไปเต็มเต็มเลย เนี่ยให้น้องฮั่นมาพักนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งเป็นยังไงคะเต็มอิ่มไหม โอเคไหม โอ้โหเดี๋ยวนิดหนึ่งนะไหนๆเนี่ยน้องฮั่นมางาน Taiwan Excellence ทั้งทีเขามี
ครับผม
37 แบรนด์ดังที่เป็นแบรนด์ของ Taiwan Acer BenQ ของ Taiwan ทั้งนั้นเลยใช้กันอยู่ล้นตลาดไม่รู้ จะฝากให้น้องฮั่นเนี่ยเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยเรามารู้จักกับแบรนด์ของ Taiwan สักนิดหนึ่ง
ครับผม ก็คืองานนี้นะฮะจุดประสงค์เนี่ยเขาก็จัดมาเพื่ออยากให้คนไทยเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นก็รู้จักทันเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีบางทีของเราก็มีในสิ่งที่ดีของเขาก็มีในสิ่งที่ดีเหมือนกันเราก็อยากให้ทุกคนลองเปิดทัศนคติแล้วก็ลองมาที่งานนี้ดูครับผมผมเชื่อว่าเขาจะตอบโจทย์ให้ทุกคนได้อย่างดีแน่นอนครับ
ขอเสียงปรบมือให้หน่อย สุดยอด น่าจะดี you are beautiful ดีมากเลยอ่ะตอบได้คำถามได้หล่อมากๆอ่ะ จริงๆจริงๆอันนี้พี่พูดจากใจนะ
ครับขอบคุณครับ
จริงๆติดตามผลงานมานานจริงๆเมื่อกี้
ผมชอบจากการพูดแบบติดตามผลงานมานาน
จริงๆผมไม่มีอะไรเลย มา ใครมันเต้นแรงเต้นแรงนิดนึง ห้ามเลยห้ามเลยไดย่าเธอว่าฉันเหรอ พอก่อนเดี๋ยวพี่คุยกันสองคนได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวให้น้องฮั่นเราไปพักเหนื่อยกันก่อนที่จะมาพักนะคะ
ครับผม
ฝากผลงาน
ครับ
กันก่อนดีกว่า
ได้ครับผม ฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะฝากด้วยแล้วกันซิทคอมนัดกับนัดนะครับผมจะ ผมชื่อจุนซาจะออกมาตอนแรกนะฮะเล่นเป็นคนไทยเกาหลังนะฮะ มันเป็นบทครับก็เข้าใจนิดนึงนะฮะจริงๆไทยเกาหลีครับแต่ว่าเล่นมุกนิดนึงนะฮะก็ช่วยๆขำกันไปนะฮะใครที่ เปิดไว้เรตติ้งนะฮะเรตติ้งนะ แล้วก็สำหรับปีหน้าก็จะมีละครให้ได้ดูกันกับดาเชนและคุณมาครัวนะครับผมยังไงฝากด้วยและขออีกอันหนึ่งฮะ คือตอนนี้ อะไรนะครับโอเคครับโอเค
เดี๋ยวนะทำไมรู้ดีกว่าเจ้าตัวอีกเหรอ
ครับผมฝากผมนักกอดด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ
เอาละขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเราให้ไปพักกันก่อนนะคะตอนนี้โอ้โห ท่าลงท่าหลุดจังเลยยาย่ายังไม่ตื่นฉันเลยนะ ยาย่ายังไม่ตื่นฉันเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก็เกือบหลุดเนาะ พอเกือบหลุดมาฉันตกใจมากนะ เอาละตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกกันต่อเนื่องเลยค่ะ